วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟ DE สามสิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Time Frame Week เลยนะคะ Time Frame Week จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้เขาก็ยังติดบริเวณแนวรับอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่หลุดนะคะ เดี๋ยวรอให้หลุดชัดเจนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเด้ง sell ตรงบริเวณแนวต้านนะคะ ทีนี้เขามาติดใน demand zone ของ Time Frame Week นะคะ ซึ่งเขามาเล่นปลายไส้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้ราคาลงมาอีกรอบแล้วมีสัญญาณกลับตัว ถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดมาถึงตรง demand ตรงนี้นะ ตรงเนื้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปตรงนี้ก็ตีกรอบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอถ้าราคามันติดตรงนี้นะคะ เดี๋ยววัดดูก่อนว่าตอนที่เขาลงมาเนี่ยขึ้นไปแล้ว อาร์ อาร์ มันคุ้มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะหาจังหวะเด้ง sell ลงมาด้วยนะคะ เดี๋ยวมารอดูก่อนว่า time frame เล็กตรงนี้นะมีสัญญาณกลับตัวหรือมีแท่งเทียนกลับตัวอะไรที่บ่งบอกว่าเราจะสามารถ sell ลงมาได้หรือเปล่านะคะอ่ะต่อมามาดู time frame day time frame day นะคะ แท่งเทียนปิดเป็นสีเขียวนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเป็นเขียวที่หลุดแนวต้านนะคะ บริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวเราหาจังหวะเด้ง sell ลงมานะคะ เดี๋ยวรอดูว่า time frame เล็กเนี่ยมันมี supply zone ที่ซ้อนกันอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ทีนี้ถ้าเขาบ่งบอกว่าเออฉันไม่อยากที่จะหลุดแนวบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันขึ้นไปก่อน เราก็ไปดูใน supply zone ของ time frame day ตรงนี้นะ เดี๋ยวหาจังหวะเด้ง sell ลงมานะคะ แต่ก่อนที่จะเด้ง sell ลงมาเนี่ยเรามารอดูก่อนว่าเออเขาลงมาคุ้มหรือเปล่าแล้วมันติดแนวนี้เขาสร้าง demand หรือสร้างอะไรไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสร้าง demand เราก็มารอดูว่าเออเราอาจจะหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปได้อีกนะ แต่ทีนี้ถ้าเขาหลุดนะคะ หลุดตรงนี้เลย ฉันไม่อยากแบบไอ้นี่แล้วมันก็จะมี demand อยู่ตรงนี้นะ demand ของ time frame day อยู่ตรงนี้กรอบค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเทรดแค่ demand supply ตรงนี้กรอบมันกว้างมันก็จะทำให้เราเนี่ยตั้ง stop loss ไกลไปนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าเออแท่งเทียน หรือพฤติกรรมที่มันบ่งบอกว่ามันจะขึ้นเราเล่นยังไงนะคะ วิธีการเทรดของแอดนะคะรอให้ราคาลงมาแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวโดยการที่ให้ราคาเขา breakout ใน time frame เอ็ม หนึ่ง ก่อนนะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวค่อยหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ breakout เส้นกดอาจจะไม่เข้าเทรดนะคะ อันนี้แผนแผน buy นะของ time frame day ทีนี้ถ้าราคาติดแนวอยู่ตรงนี้ ก็มารอดูว่าเออมันมีอะไรที่เราจะสามารถ sell ได้หรือเปล่าตอนตลาดเปิดนะตรงนี้นะ เดี๋ยวตีไว้ก่อนนะคะ เป็นแนวต้านนะ อาจจะได้แบบตลาดเปิดอาจจะได้เด้ง sell ลงมาหรือเปล่านะคะอ่ะตีแนวต้านของ time frame day ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอดูตรงนี้เนาะ แล้วก็ถัดมามาดู time frame เอช สี่ นะคะอ่ะ time frame เอช สี่ นะ time frame เอช สี่ เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็เหมือนจะพยายามที่จะอยากยืนบนแนวรับนะ แนวต้านตรงนี้นะที่เขาหลุดนะ แต่ทีนี้มีแท่งเทียนปิดเขียวขึ้นไปนะคะ ปิดเขียวแต่ว่าเขาเนี่ยก็ปิดเขียวเหมือนอยากลงต่อ อาจจะลงต่อก็ได้หรืออาจจะขึ้นก็ได้แต่เรามารอดูพฤติกรรม รอดูการกระชากของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ time frame เอช สี่ เนี่ยก็จะมี supply zone อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอให้ราคาเขาขึ้นมา รอให้ราคาขึ้นมาตรงนี้นะ ปึ้งขึ้นมาตรงนี้มีสัญญาณกลับตัว แล้วเราก็มาเช็คดูว่าเออมันติดแนวตรงนี้ไหม ถ้าวัดดูแล้ว อาร์ อาร์ มันเกิน หนึ่งต่อสอง นะคะ วิธีการวัดก็คือมันแล้วแต่ราคาที่เราได้หรือเปล่า อาจจะเป็นสายเล่นแบบ breakout ให้หลุดเส้นกดก่อน มีสัญญาณกลับตัว มีแท่งเทียนกลับตัวให้ถึงจะหาจังหวะเด้ง sell ลงมานะ ก็เช็คก่อนว่าเออตอนลงมาเนี่ยมันคุ้ม อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ที่จะเก็บหรือเปล่า ถ้าคุ้มแม่ก็จะหาจังหวะเข้า sell ตรงนี้นะ อันนี้ของ Time Frame เอช สี่ นะ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะหลุดก็มารอดูว่ามันมีพฤติกรรมอะไรที่บ่งบอกว่ามันจะหลุดแนวได้ตรงนี้นะ ก็รอให้เขาสร้างเป็นโซนที่มันชัดเจนก่อนนะคะ ค่อยหาจังหวะเด้ง sell ตรงนี้นะ อันนี้ของ Time Frame เอช สี่ นะคะ ต่อมาเป็น Time Frame เอช หนึ่ง อ่ะ Time Frame เอช หนึ่ง เออ ช้า Time Frame เอช หนึ่ง อ่า ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเขาก็มีการเห็นนะ มีการสร้างเหมือนพยายามจะยกหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ไม่ชัดเจนก็อาจจะยังไม่ได้เข้า buy นะ ถ้าตรงนี้ไม่ชัดเจนทีนี้เขาก็จะมี supply zone คือมันทำโซนไว้แบบเป็นแท่งเทียนที่แบบมันพร้อมที่จะวิ่งขึ้นอะ แต่แต่ทีนี้มองว่าถ้าตลาดให้เก็บเด้ง buy นะ ตรงนี้มันยกขึ้นไปนะคะ ใน time frame เอช หนึ่ง นะ ถ้ายกขึ้นไปแล้วตรงนี้ถ้ามีสัญญาณกลับตัวนะ ที่พอจะเก็บเด้งได้นะคะ ถ้าไม่หลุดนะให้ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ มันยืนได้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะเก็บเด้ง buy ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ราคาเป็นสวิงแบบนี้ อันนี้เล่นแบบว่าเก็บเด้งพฤติกรรมของเขานะคะ ถ้าเขาลงมาตรงนี้นะ ถ้าลงมาตรงนี้แล้วมีสัญญาณกลับตัว หาจังหวะย่อ buy ขึ้นไป แต่ทีนี้ถ้าพฤติกรรมเขาบ่งบอกว่า บ่งบอกว่าตรงนี้ฉันไม่ไหว เดี๋ยวให้เขาสร้าง supply อะไรที่มันแบบชัดเจนจริงๆก่อนนะคะ เราค่อยหาจังหวะเด้ง sell ลงมานะ ตรงบริเวณ supply zone นะ อาจจะเล่นในกรอบในโซนที่มันชัดเจนนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนก็จะปล่อยผ่านก่อน ตรงนี้อาจจะให้เขาสร้างแท่งเทียนที่มันเป็น supply zone ตรงนี้ก่อนนะ ให้มันแบบเป็น supply zone ที่แบบเออฉันขึ้นไม่ไหวแล้ว เราก็เดี๋ยวหาจังหวะแบบราคาแบบนี้นะ พึ่งอ่ะขึ้นต่อไม่ไหวตรงนี้ อาจจะทำเป็นเป็นหัวแบบนี้หรือเปล่า อาจจะแบบนี้ลงมา อ่ะอาจจะกดได้กด sell ก็ได้นะ ตรงนี้รอดูให้ภาพมันเฉลย ให้พฤติกรรมตอนบ่ายสองเขาเฉลย แล้วก็อาจจะเล่นแผนนี้นะคะ ส่วนแผนนี้ก็รอดูก่อน มันอาจจะเป็นแค่สวิงที่บางทีมันอาจจะทำหลอกไว้ก็ได้ แต่ว่าก็ตีไว้ก่อน เวลาเรา buy ขึ้นไปเราจะได้รู้ว่าเออมันเก็บคุ้มหรือเปล่า มันมีสัญญาณกลับตัวอะไรที่ให้ sell ไหม ส่วนตรงนี้ก็ดูเอาไว้นะคะ ถ้าราคาลงมาก็เราก็จะมาหาจังหวะ buy buy ราคาติดแนวตรงไหน ดูพฤติกรรมเขาเริ่ม sideway ออกข้าง เราก็มารอดูนะ อาจจะติดตรงนี้หรือติดตรงนี้ให้เขาแบบลงมาแล้ว มีแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าเออเขาไม่อยากจะลง อาจจะซูดว่าอ่ะลงมากระชากหลุดนิดนึง หลุดตรงเนื้อเทียนนิดนึงแล้วกลับขึ้นไปยืนใหม่แล้วก็ sideway ออกข้างละเริ่มแล้ว ทีนี้ก็เริ่ม breakout เส้นกด breakout retest เส้นกดใน time frame เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ค่อยหาจังหวะย่อ buy เก็บเด้งนะคะ ก็ตั้ง stop loss จากจุดเข้าก็ประมาณ สองร้อย จุดนะ ส่วนราคาเนี่ยให้ไม่ได้นะคะว่าเป็นราคาไหนต้องตีกรอบตีโซนเอาไว้แบบนี้ ให้ราคาลงมาแล้วมีพฤติกรรมที่ sideway ออกข้าง แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวก่อนให้ราคาเขายก low ยก high ก่อนใน time frame เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ breakout เส้นกดนะคะ เส้น trend line อะค่ะ แล้วค่อยหาจังหวะย่อ buy จะเล่นแบบนี้นะ แล้วก็จะตั้ง stop loss ยี่สิบ pip นะคะ ให้ให้ลงมาแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็เบรกมีสัญญาณมีแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็ดูในเรื่องของ timing นะคะ ดูว่าเออมันใช่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นตอนที่มันอยู่กลางชั่วโมง ก็ต้องไปดูก่อนนะคะว่า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เนี่ยปิดแนวยืนได้ไหมอาจจะไม่เล่นตอนที่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ กำลังวิ่งอยู่เลยยังไม่จบชั่วโมงหรือยังไม่จบแท่งอาจจะไม่เล่น ส่วนมากก็จะเล่นตรงต้นชั่วโมงนะคะ ทุกต้นชั่วโมงก็จะมารอดูว่าเออไอ้ก็จะไปอ่านแท่งเทียนของ time frame เอช หนึ่ง ก่อนว่าหลุดไหมยืนได้ไหม มีแท่งเทียนหรือพฤติกรรมยังไงอ่ะสีของแท่งเทียนก็อีกส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันปิดลูดขึ้นลูดลงปิดลักษณะแบบไหน แล้วก็ย่อยมาดูใน time frame เล็กอีกทีนึงว่าเออราคาเนี่ยมันพอที่จะเก็บเด้งได้หรือเปล่าก็จะอาศัยช่วงแบบชุลมุนอะช่วงพฤติกรรมที่ตรงที่เขาจะกระชากก่อนที่จะปิดแท่งเทียนหรือแบบสมมุติว่าจบ เอช หนึ่ง แล้วก็พักพักพัก เอ็ม หนึ่ง เริ่มพักตรงนี้แล้วสมมติว่าพักนะแล้วบ่งบอกว่าเออฉันไม่ลง เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง เริ่มสลับเขียวสลับแดงกันแล้ว แล้วก็มีสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขียวน่าจะชนะ เพราะเรา buy ในแนวรับใช่ไหม buy ใน demand เราก็มาดูว่าเออมันน่าจะแบบตรงนี้ก็จะซื้อโอกาสให้ตัวเองแต่ทีนี้หลายคนบอกว่าเออเทรดยังไงเล่น ตีเส้นกดยังไงเล่น breakout ยังไงเวลาลงมาใน time frame เอ็ม หนึ่ง บางคนถามแม่อยู่นะ คือถ้าภาพไหนที่เรามองว่ามันตีเส้นกดไม่ได้ หรือมันตีเส้นที่มัน breakout ไม่ได้แอดไม่เล่นนะคะ ต้องเป็นภาพที่มันเหมือนเป็นท่าไม้ตายจริงๆอะภาพที่มันเห็นเส้นกดเส้นเบรกชัดๆแอดถึงเล่น บางคนบอกเอ้ยตีแล้วทำไมแบบไม่ตรงทำไมมันไม่ได้ ก็คือถ้าอ่านเกมไม่ออกอ่านภาพที่มันเบรกไม่ออกก็ไม่เข้าไอ้ก็จะรอ เพราะว่าโซนมันกว้างก็จะเล่นรอจนกว่าจะแบบอาจจะใช้วิธีการคือแบบรอนานมากอะคือเทรดแบบแค่วันละสองแผนนะพอร์ตหลักก็คือจะไม่เทรดเยอะนะคะไอ้ก็จะรอจนกว่าภาพมันจะชัดเจนจะรอกี่ชั่วโมงก็ช่างก็จะตั้งนาฬิกาแจ้งเตือนเอาไว้ตั้ง alert เอาไว้ แต่ทีนี้ให้เขาเบรกทำพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าเขาไม่หลุดจริงๆไอ้ถึงจะหาจังหวะเข้านะคะ คือบางคนอาจจะเล่น demand supply เนี่ยบางคนเข้าไปก่อนนะเนี่ยตั้งแต่ตรงเนื้อเทียนแล้วอย่างเงี้ยข้างบนเนื้อข้างบนเนี่ยแพ้ไปแล้วโดนลากไปแล้วเป็นสี่ห้าร้อยจุดแล้ว แต่สำหรับแอดเออแอดก็เล่น demand เหมือนกันแต่แอดยังไม่เข้าเลยแอดก็จะรอ confirm ที่มันชัดเจนเพราะโซนอย่างเงี้ยอะบางคนใส่ไปสมมติว่าหนึ่งหลอตอย่างเงี้ยลากลงมาเนี่ยเยอะนะเนี่ยเป็นพันสองพันเหรียญเลยนะ ถ้าลากลงมากรอบ demand zone เหมือนกันแต่ได้ราคาไม่เหมือนกันบางคนลากไปก่อนแล้วก็จะรอ confirm รอ checklist ที่มันชัดเจนก่อนรอให้มันเบรกมันยืนแนวต้านย่อย อะไรให้ได้ก่อนได้ถึงจะมาหาจังหวะเข้านะ ทุกคนก็คือเล่นเหมือนกันอะ demand supply แต่อยู่ที่ว่าใคร เข้าก่อนเข้าหลัง เออเป็นการได้เปรียบแบบนี้ เป็นข้อได้เปรียบแบบนี้ต้องดู checklist ดีๆนะคะ ดู confirm ดีๆว่าเข้ามาในโซนแล้วมันติดแนวไหนก็ต้องมาดูว่าเออมันมีแนวอ่ะสมมุติว่าแนวรับตรงนี้นะ ถ้าคุณไม่หลุด เราก็จะหาจังหวะย่อ buy ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลบตรงเครื่องมือออกนะ สมมุติว่ากรณีที่จะเล่น buy นะคะ สมมุติว่าไม่ทันเก็บ sell เนาะไม่ทันเด้ง sell ว่าราคามันอาจจะแบบวิ่งปื๊ดตลาดเปิดแล้ววิ่งเลย เราก็มารอดูอะสมมติว่าแอดไม่ทันไม้ sell นะแอดก็จะมารอดูว่า buy ถ้าสมมุติว่าเออ buy เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเออเราเล่นสวนเทรนใหญ่หรือเปล่า เราก็ต้องเช็คไล่มาก่อนว่า time frame month time frame week time frame day เป็นขาขึ้นหรือขาลง แล้วก็มาดูว่าเออที่เขาลงมาเนี่ยลงมาหาอะไร มาหาแนวรับมาหาสวิงหรือมาหาอะไร แล้วก็มาดูสมมุติว่าอ่ะกรณีที่แอดไม่ทันไม้ sell นะ สมมติแอดก็มารอดูว่าแอดก็จะตีโซนไว้เป็น demand เป็นแบบนี้นะ ตีเนื้อตีไส้ แล้วรอราคาเข้าโซนก่อนนะพอราคาเขาเนี่ยวิ่งลงมานะ วิ่งลงมาในโซนอย่างนี้ วิ่งลงมาปุ๊บรอดูก่อนไอ้เขาลูดเขาเบรกอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก่อนมันอยู่ในบริเวณโซนเนี่ยอ่ะอาจจะยังไม่เข้านะ ต้องรอดูอ่ะถ้าคุณไม่หลุดปลาย ถ้าคุณไม่หลุดปลายตรงนี้แสดงว่าคุณเล่นเนื้อหรือเปล่า มันมีแนวสำคัญอะไรหรือเปล่า แล้วก็ไปเช็ค แล้วให้เขาพักก่อน sideway ออกข้าง sideway ออกข้างอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยหาจังหวะ retest retest เส้นกด breakout อ่ะ คือ breakout เส้นกดเนี่ยจะใช้ดีก็ต่อเมื่อภาพมันเฉลยที่สวยแล้วนะ ภาพมันถ้ามันไม่สวยจริงๆก็ไม่เข้านะคะ ต้องรอดูเป็นภาพที่ว่าเออ มันใช่จริง ๆ มันมีแท่งเทียนกลับตัวจริงๆถึงจะหาจังหวะเล่นนะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะ สมมุติว่าเป็น time frame เอ็ม หนึ่ง สมมติว่าราคาวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปแบบนี้นะ ก็ไปปุ๊บกลับลงมา พอกลับลงมาแล้วลงมาอีกเนี่ยมันยังไม่ได้เบรกเส้นกดเลย ก็จะรอจนกว่ามันจะ break ก่อน break แล้วก็ยกก่อนนะ ไม่ทำ swing low ต่ำกว่า swing swing ก่อนหน้าที่มันทำเอาไว้ แล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวบริเวณแถวนี้ด้วยนะไอ้ก็ค่อยหาจังหวะแบบมีแท่งเทียนตรงนี้อ่ะกลับตัวหาจังหวะย่อ buy ถ้าไม่ทันก็มารอตรงนี้ก็ได้เนี่ยรอบริเวณที่มันชนะต้านย่อย มันต้านย่อยมันอาจจะเป็นต้านใหญ่ก็ได้จะชอบตีแนวรับแนวต้านใน time frame เอ็ม หนึ่ง ก่อนแล้วก็ย่อยไปดูใน time frame ใหญ่ว่า เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้มันตรงกับอะไร มันอาจจะตรงกับ key point key ที่มันเป็นโซน key point ที่มันเป็นเออโซนสำคัญหรือเปล่าบางทีเรา buy ขึ้นไปจะโดนตบลงมาแรงๆเงี้ยเราก็ต้องตีเอาไว้นะคะ เวลากด buy ขึ้นไปก็จะมาดูก่อนว่ามันติดแนวอะไรหรือเปล่า จะได้ได้เห็นได้ทันนะคะ ถึงแม้ว่าแอดจะเริ่มเก็บที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองแอดก็จะเลือกโซนก่อนนะคะว่าเออคุ้มหรือเปล่า ถ้าจะ buy ขึ้นไปแล้วถ้า buy ขึ้นไปแอดก็จะตั้ง ที พี เอส แอล อะไรให้เรียบร้อยนะตั้ง stop loss ยี่สิบ pip นะแอดก็จะมาเช็คอย่างนี้แล้วว่าเออต้านเนี่ยคุ้มหรือเปล่าวะถ้ามองว่าแอดก็จะลากเส้นตรงนี้เนาะเส้นตรงกากบาทตรงนี้ สมมติว่า buy ตรงนี้นะลากขึ้นไปปุ๊บเออมันเก็บได้ว่ะจาก stop loss จากจุดเข้า stop loss ข้างล่างจุดเข้าตรงนี้แล้วมันเกิน สี่สิบ pip ตรงเนี้ย สี่สิบ pip ก็คือ สี่ร้อย จุดนะก็จะมองว่าเออมันก่อนเก็บได้แล้วก็จะตั้งไว้แล้วก็จะมาเริ่มแล้ว แล้วก็จะมาเช็คดูว่า time frame อื่นๆ เวลาที่เราซื้อแล้วเราก็มาเช็คดูว่า time frame อื่นๆอ่ะ เขาทำพฤติกรรมอะไรที่ขึ้นไหวหรือเปล่า เขาไปติดแนว reject อะไรหรือเปล่า ถ้าเริ่มติดแนว ไอ้ก็จะเริ่มสังเกตดูพฤติกรรมของเขา เออติดแนวน่าจะไม่ขึ้นก็จะเอา เอส แอล มากันหน้าทุน หรือไม่ก็ถ้ามันยกสวิงขึ้นไป สมมติว่าใน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ใช่ไหมเริ่มยกเราซื้อถูกทาง เราก็ดูแล้วว่าเออมันไม่ควรทำสวิงต่ำกว่า สวิงก่อนหน้าก็จะหาจังหวะที่จะเอา stop loss มากันหน้าทุนเอาไว้ก่อนนะคะ ชน stop loss ไม่เป็นไร ชนกันหน้าทุนไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นใหม่ได้อะสมมุติว่านี่สมมติว่าราคาเข้ามาในโซนอย่างนี้นะ สมมติว่าเนี่ย สมมติว่า time frame เอ็ม หนึ่ง สมมติว่ากำลังวิ่งมาในโซน บางทีมันทำไม่ มันไม่มีทางทำท่าเหมือนเดิม ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย มันอยู่ที่ว่าเราเห็นว่ามันเบรกสวยเมื่อไหร่ที่มันเป็นพฤติกรรมหรือสถิติที่เราเก็บมา เราก็มาหาจังหวะย่อ buy นะ ถ้าจะย่อ buy นะคะอ่ะสมมติว่าลงมาเนี่ยมันยังไม่ได้เบรกเลยลงมาเรื่อยๆ แล้วเมื่ออยู่ตรงเส้นกดเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆมันเบรกปั้งขึ้นไปอ่ะเริ่มสังเกตแล้ว พอปั้งขึ้นไปเราก็มาดูว่าเออมันชนะต้านชนะ ชนะแนวต้านอะไรหรือเปล่า แล้วก็ลงมา test แนวรับ มีแท่งเทียนกลับตัวหรือเปล่า แล้วก็ค่อยหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะ จะเล่นวิธีอย่างนี้นะคะ เล่นง่ายๆแบบนี้แหละ เล่นแบบเบรกเส้นกด แต่ว่าก็ต้องใช้ price price action นะคะ แท่งเทียนกลับตัวอะไรเนี้ย confirm ด้วยนะคะ ประมาณนี้เราก็ดูในเรื่องของ timing ด้วยที่แบบแท่งเทียนแต่ละชั่วโมง แต่ละนาทีมันเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะ ถึงจะหาจังหวะเข้าใน time frame เอ็ม หนึ่ง แบบนี้นะ ถามว่าตอนออกออกยังไง แล้วรู้ได้ไงว่าทำไมต้องเก็บ อาร์ สอง แล้วรู้ได้ไงว่าทำไมต้องปล่อย ก็มาดูพฤติกรรม เอ็ม ห้า อีกทีนึงมันจะสัมพันธ์กันว่ามันวิ่งไปติดแนวอะไร บางทีมันก็จะแบบมีแนวของมันอยู่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ่อ เอ็ม หนึ่ง ยืนได้แล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปหา เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ก็จะดูแล้วว่าปิดรูดไส้ปิดเต็มไหมปิดยังไง บางทีมันขึ้นไปอ่ะ reject เริ่มกระตุก เอ๊ะ ปิดรูดไส้แบบรูดแบบว่าเออมีสัญญาณที่บอกบอกว่าน่าจะขึ้นต่อไม่ได้ แล้วมันรูดเสร็จปุ๊บมันก็ต้องกลับลงมา test อีกรอบใช่ไหม เอ็ม หนึ่ง มันก็จะเฉลยแล้วว่าฉันปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวฉันลงก่อน อาจจะลงต่ำกว่าหรืออาจจะลงมา test อีกครั้งหนึ่งเพื่อขึ้นต่อก็ได้ เราก็เอา เอส แอล มากันหน้าทุนหรือไม่ก็เก็บไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครตามแผนก็ปล่อย แต่ก่อนที่จะเข้าอาจจะเช็คก่อนว่าตอนที่ขึ้นไปเนี่ยคุ้มไหมสมมติว่า buy ขึ้นไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่า ถ้ามันคุ้มไอ้ก็ปล่อยปล่อยเลยตามแผนนั่งดูบางทีก็แบบไม่ดูก็มีแต่ว่าก็มีช่วงที่อยากดูก็มีก็คือดูเก็บเพื่อเก็บไม้ไว้อะอยากเก็บไม้ไว้สวยๆอะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนชอบเก็บไม้นะ ทีนี้ถ้าแท่งเทียนของ time frame เอช หนึ่ง ตรงนี้นะมันจบแท่งเนี่ยมันเหลืออีกสิบสี่นาทีนะแล้วมันสร้าง supply zone สร้าง supply zone นะเดี๋ยวเราหาจังหวะเด้ง sell ตรงนี้นะเออให้เขาแบบสร้าง supply zone ที่ชัดเจนแล้วเขาเด้งขึ้นไปมีสัญญาณกลับตัวอ่ะการเล่น breakout sell เล่นยังไงก็รอให้ราคาขึ้นไปก่อนไม่ต้องรีบเข้าเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเล่นเนื้อล่างเนื้อบนไส้ไหมแล้วก็รอให้เขาเบรกให้เขาฟอลอะไรก่อนก็ได้แล้วก็ให้มันมีสัญญาณกลับตัวให้มันหลุดแนวสวิงย่อยของมันก่อนเราก็ตีเส้นกดเอาไว้แล้วเราค่อยหาจังหวะเด้ง sell ลงมาแค่นั้นรอการรอคอยนะคะสำคัญมากเลยนะคะอาจก็แบบ รอนี่เป็นอะไรที่แบบเทรดจริง ห้า นาทีอะแต่เวลารอเป็นชั่วโมงอะก็รออาจจะได้ตรงนี้ก็ได้ หรือได้ตรงนี้เรามารอดูว่ามันเบรกยังไง มันเบรกเส้นกดแบบไหน มันมีแท่งเทียนกลับตัวตรงไหน แล้วก็หาจังหวะซื้อโอกาสให้ตัวเอง เข้าซื้อตั้ง ที พี เอส แอล ให้เรียบร้อยก็ตั้งจากจุดเข้าตรงสวิงใน time frame สมมติว่าเป็น เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมก็ตั้ง ยี่สิบ ตั้ง ยี่สิบ pip แล้วก็ตอนลงมาก็เช็คดูว่าเออมันเกินไหม มันเกิน สี่ร้อย จุดหรือเปล่า ต้องให้มันเกินไว้ก่อน หรือไม่ก็ถ้ามัน สี่ร้อย จุดพอดีก็ต้องมาดูว่ามันมีแนวสำคัญหรือเปล่า อาจจะไปเจอแบบแนวนี้ ถ้ามันเจอแนวแบบ เจอแนวแบบว่าแนวแนวตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตก เออ เราก็ เออ เก็บไปก่อน หรือแบ่งปิดไปก่อน ใช้วิธีนี้ได้ แล้วก็รัน รันถือเพื่อให้ ให้ดูว่า เออ มันถึงตามแผนนะ มันถึงตาม checklist ของเรานะ บางไม้ก็มีแบ่งปิดนะ บางทีเห็นมันติดแนวก็เริ่ม เริ่มที่จะแบ่งปิดแล้ว แล้วก็ปล่อยถือรันลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่านั่งดู ถ้าไม่นั่งดูก็ ก็ปล่อยปิดจอนี้ก็แผนเทรดของ ดี อี สามสิบ ประมาณนี้ เจอโซนไหนที่สวยๆ ถึงแม้ว่าบางโซนมันเป็นการเทรดแบบสวนเทรนแต่ก็ต้องดูพฤติกรรมของเขามันแล้วแต่พฤติกรรมว่ามันสามารถที่จะเก็บเด้งได้ไหมนะคะ บางทีถ้าไปเล่นตัวอื่น ถ้าเราไม่รู้พฤติกรรม เราไม่รู้ว่าเออการกระชากของเขาเป็นยังไง การเก็บเด้งเป็นยังไง อันนี้มันก็จะเล่นยากหน่อย ต้องถ้าถึงเทรดเฉพาะตัวที่แบบรู้พฤติกรรมจริง ก็จะรู้แบบ ดี สามสิบ เล่นยังไง เยถึงร้อยเล่นยังไง และจะรู้ว่าการกระชากการเก็บเด้งของเขามันคุ้มหรือเปล่า อ่า มันอยู่ที่ตัวพฤติกรรมด้วย แล้วก็ดูพฤติกรรมตัวนั้นของเขา เราก็จะได้รู้ว่า <coughs> เราจะได้เทรดได้นะคะ <coughs> แผนเทรดก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา ยู เอส หนึ่งร้อย มาวิเคราะห์ให้นะคะ